เสียงระฆังวัดดังเบาๆ กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าลอยมากับสายลมยามเช้า เสียงนกก้องอยู่ในหุบเขา เหมือนเตือนให้จิตใจเรากลับมาสงบ ในความเงียบนั่นเอง มีเรื่องราวหนึ่งที่สืบทอดมาแต่ครั้งพุทธกาล เรื่องราวของพระสีวลีเถระ ผู้เป็นเอตทัคคะในทางลาภสักการะ หรือที่เรียกว่า พระผู้มีโชคลาภอันไม่มีประมาณ ชาติแห่งการสร้างบารมี นานมาแล้ว พระสีวลีเคยบำเพ็ญบารมีในอดีตชาติ ในชาติหนึ่ง ท่านเคยเกิดเป็นกษัตริย์ผู้มั่งคั่ง แต่ใจเต็มไปด้วยเมตตา เมื่อได้ฟังธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านเกิดศรัทธา ถวายข้าว น้ำ และเครื่องบูชาอย่างสุดใจ พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมตอบว่า ผู้ให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ ย่อมได้รับลาภอันสมบูรณ์ในภายหน้า ส่วนผู้ให้ด้วยใจหวังผล จะได้ผลสมใจเพียงชั่วคราว ตั้งแต่นั้นมาวิญญาณแห่งความเสียสละและเมตตาได้หยั่งรากในจิตท่าน ชาติสุดท้ายแห่งการถือกำเนิด พระสีวลีในชาติสุดท้าย ถือกำเนิดเป็นพระโอรสของพระนางสุปปภา ในกรุงสาวัตถี แคว้นโกศล แต่เพราะกรรมเก่าบางอย่างในอดีตชาติ พระนางทรงครรภ์อยู่นานถึง 7 ปี 7 เดือน 7 วัน ราวกับว่าท่านจะต้องผ่านการรอคอยครั้งใหญ่ก่อนจะออกมาโปรดโลก เมื่อประสูติ พระสีวลีมีวรรณะผุดผ่องดั่งทอง และในวันนั้นเองแผ่นดินสั่นสะเทือน ฝนโบกขรพรรษโปรยลงมาชุ่มทั่วทั้งแผ่นดิน พระพุทธเจ้าตรัสว่า เด็กคนนี้เป็นผู้มีบุญล้นเหลือ จะเป็นผู้มีลาภมากในอนาคตกาล เพราะบุญแห่งการให้ทานไม่สิ้นสุด การออกบวชและการเดินทางแห่งศรัทธา เมื่อเติบโต พระสีวลีออกบวชในสำนักพระสารีบุตร เพียงไม่นานท่านก็บรรลุพระอรหันต์ เพราะใจท่านเต็มไปด้วยศรัทธา ความเพียร และความเมตตาไม่ประมาณ หลังอุปสมบท พระพุทธเจ้าทรงส่งท่านไปเผยแผ่ธรรม แม้ต้องเดินทางในป่าลึก ทุรกันดาร แต่ไม่ว่าท่านจะไปที่ใด ลาภสักการะ อาหาร และผู้คนก็มากราบถวายไม่ขาดสาย ไม่ใช่เพราะท่านเรียกลาภ แต่เพราะบุญเก่าของท่านส่งผล และเพราะใจของท่านไม่ยึดติดในลาภนั่นเอง วันหนึ่ง พระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า เหตุใดพระสีวลีจึงมีลาภมากกว่าพระอรหันต์องค์อื่น พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เพราะในอดีต พระสีวลีเป็นผู้ให้ด้วยใจเมตตา แม้กับผู้เกลียดชังก็ไม่โกรธตอบ แม้ผู้มาขอในเวลาที่ยากจน ก็ยังให้ด้วยรอยยิ้ม พระองค์จึงสอนว่า ผู้ให้ทานด้วยเมตตา เหมือนจุดประทีปแห่งความรักที่ไม่ดับ ความรักเช่นนั้นไม่แปลเปลี่ยน ไม่ยึดครอง แต่ส่องทางแก่ตนและผู้อื่น นี่คือบทเรียนแห่งความรักในแบบของพระพุทธเจ้า รักที่ไม่ยึดไม่บีบคั้น แต่เต็มไปด้วยความปรารถนาดี พระพุทธองค์ทรงเปรียบว่า น้ำที่ไหลไม่หยุด ย่อมสะอาดเสมอ แสงที่ส่องไม่หยุด ย่อมขจัดความมืดได้ทุกเมื่อ เช่นเดียวกับผู้มีเมตตาในใจ ผู้ใดให้โดยไม่หยุด ใจย่อมใสสะอาด ผู้ใดรักโดยไม่ยึด ใจย่อมสว่าง พระสีวลีจึงเปรียบเหมือนแสงนั้น ท่านไม่ยึดลาภ ไม่แสวงหาเกียรติ แต่ลาภสักการะกลับหลั่งไหลมาเองเหมือนแสงอาทิตย์ที่ไม่ต้องร้องขอให้ส่อง ในยุคที่ผู้คนต่างวิ่งตามโชคลาภและความรัก เรื่องของพระสีวลีเตือนใจเราว่า โชคลาภไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่เป็นสิ่งที่ตามมาเมื่อใจเรามีเมตตาและเสียสละจริง และความรักไม่ใช่การได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่คือการให้สิ่งที่อีกฝ่ายต้องการจะเติบโต ผู้มีเมตตาไม่ต้องรอให้ใครเห็นค่า เพราะบุญจะนำทางให้เขาเจอความสุข โดยไม่ต้องแสวงหา ในบั้นปลาย พระสีวลีอยู่ด้วยความสงบ ไม่โอ้อวด ไม่ยึดมั่นว่าตนมีบุญ แต่ใช้ชีวิตอย่างอ่อนโยน เรียบง่าย เพราะรู้ว่าทุกสิ่งในโลก แม้ลาภสักการะมากมายก็เป็นของชั่วคราว ของที่ได้มาย่อมจากไป แต่ความดีที่ทำไว้ย่อมอยู่กับใจตลอดไป นี่คือหัวใจแห่งคำสอนจากชีวิตพระสีวลีเถระ ผู้เป็นตัวอย่างของความรักอันบริสุทธิ์ และการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน เสียงสวดมนต์แผ่วเบาในยามค่ำ แสงเทียนส่องกระทบองค์พระสีวลีที่สงบอยู่บนแท่นหิน รอยยิ้มของท่านอ่อนโยนราวกับจะกล่าวว่า จงมีเมตตาเหมือนน้ำ จงให้เหมือนแสง แล้วโชคลาภ ความสุข และความรัก จะตามมาเองโดยไม่ต้องเรียกร้อง